สวัสดีปีใหม่แล้วนะฮะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ ก็ค่าครูนะคนละ200นะไม่ใช่ โอเคก็วันนี้มันเล่นเกมที่มีชื่อว่า ROE นะฮะ ถ้าจะมีมิยาบิมานอนโดนซ้ำอยู่ก็ <laughs> ไม่ใช่ละคนละคนนะโอเคก็ไป เล่นกันดีกว่านะ ก็เกมนี้นะเป็นเกมแนวเพลียว ไม่อยากพูดเต็มปากมันจะแยงปากเพลียวนะโอเค เริ่มเกมกันดีกว่า ก็เป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะโอ้ยนี่อาจจะเห็นพี่องค์พี่ออยพวกพี่ไหนไม่รู้นะเขาแคร์ไปแล้วนะก็นะ ก็นะเวอร์ชันภาษาอังกฤษหรือเปล่านะก็ไม่รู้นะ มาดูกันดีกว่า คุณอ๋อโอเคลืมไปเลยอย่าลืมสนับสนุนร้าน Steam Wallet นะฮะ นะของบินนี่ใช้ได้นะแล้วก็ขออีกขอบคุณอีกสปอนเซอร์นะสปอนเซอร์ตัวใหญ่ฮะ สายไอ้นี่ครับสายการบินแอร์ไลน์สบายใจได้คุณไม่ตายคนเดียวนะผมนี่แหมเฮ้อ ผมแบบฟังคำคมแล้วผมไปสมัครงานแล้วนะโอเคเข้าเกม คุณคิดว่า <laughs> ไม่ใช่ละคุณคิดว่าเขาชื่ออะไรเนี่ย เขาชื่อหอยขม <laughs> หอยขม ชื่อหอยขมอะเวลาโดนผีหลอกยังไงหอยขมอะผมจะได้ไม่กล้ากลัวไง ชื่ออะไรเดี๋ยว มันหน้ามันเหมือนอะไรวะเนี่ย พุดเดิ้ลนะ ชื่ออะไรวะหอยหอยเหรอ หอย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 เกมนี้ไม่มองไม่ได้เนี่ยอะไรวะหอยเหรอ หอยอยู่นี่ ยอยักษ์หอยขม ไอ้ขมมามะมามะนั่นไงฮะมันช่างเป็นอะไรที่ยืนยันได้เลย ผมคิดว่าเขาชื่อหอยขม <laughs> ผมคิดว่าเขาชื่อหอยขมนะครับ ก็โปรเจกต์นี้ยาวๆไปนะ โอเคบอกเสียงไม่ได้ด้วย เราได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับขนมร้างในย่านเจียงเมืองเก่า ที่ซึ่งกล่าวขานกันว่ามีอสุรกายอาศัยอยู่ <laughs> เสียงแม่ง โอเคแล้วก็ ฉันไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรแปลกเลยนี่ทุกอย่างก็ดูปกติ แต่ฉัน <laughs> ก็ทำเสียงไม่ค่อยผู้หญิงนะ แต่ฉันว่าในนี้มันหนาวมากเลยนะ เฮ้พวกเรารีบไปจากที่นี่กันดีกว่า <laughs> ประมาณนี้นะคนสุพรรณเนี่ยทาเคชินะซื่อออกจากสุพรรณจะตายนะใครตายไปถึงไม่รู้หรอกนะ เป็นอะไรไปทาเคชินายกลัวหรอ โอเคอุ้ย เกมนี้ดัง อะไรนี่ประมาณนี้อะไร <laughs> ฉันว่าควรรีบออกไปจากที่นี้ให้ ยากงีเงาไปหน่อย <laughs> ไม่ใช่ละอย่าเงาไปหน่อยเลยนะ ไม่มีทางที่เจ้าสู่จะปรากฏตัวออกมาหรอกกูก็ว่าอยู่เนี่ย มันนั่นแหละ มันมีแต่ใน นิยายเนี่ยมันก็อะไรสักอย่าง เฮียหอยขม <laughs> สุดยอด ระวังตัวด้วยนะอีอาจจะมีคู่จิ้นเดินไปแล้วแล้วกูก็มาอ้าวเฮ้ยตกใจ แล้วเราก็มานะมาเป็นผู้อาสากันนะพระเอกเราชอบอาสา โอเคไปโอ้โหเสียงแบบ <gasps> โอ้ my god วันนี้นะ ทำไมถึงมีจานแตกฉันพบว่าชิ้นส่วนของจาน ว่าเหมือนคนบ้าอะไรมาพูดอยู่นะ เพื่อนๆมันเป็นจานแตกอย่างเดียวนะ เพื่อนไม่ต้องสกูอาจจะอ้าว เฮ้ยอะไรนี่ประมาณนี้นะ อะไร มองรอบทิศทุกคนหายไปไหนกันหมดเนี่ย เฮ้ยนี่ผมเดินเองฮะ <laughs> มือมันตั้งเมื่อกี้โอเค ก็ไม่ได้เจอกันนานนะ ล็อก โอ้ยเข้าได้อ๋อโอเคจำไว้ห้องนี้เข้าได้นะ โอเคไม่อยากตรวจมากครับผมรู้มันล็อก เปิดไม่ออก <laughs> ล็อกก็เปิดไม่ออกมันต่างกันไหมเนี่ยพี่ เปิดไม่ออกฮะ ไทคิชิเปิดไม่ออก <laughs> เอ้ยลืมเราไม่แท้จากคนห้องนี้ก่อน อุ้ย อะไรอ่ะหนีทันไหมเนี่ยเดี๋ยวกู save ก่อน โอเค save ไปหนึ่งดอกครับผม <laughs> หนึ่งดอกละ อะไรอ่ะเอ้ยโอ้ยเย็ดมาก เฮ้ยหนุ่มสุพรรณสันสัน แบบมันกลัวอะไรสักอย่างนะ ทาเคชิเฮ้ยผมพูด สันสันแล้วคนอื่นแล้วไปไหนกันหมดสันสันแน่นอนเนี่ย ว่าแหละ <laughs> สตันแดกแล้ว ไม่ชอบสตันแดกนะเอ้ยเดี๋ยวเกมนี้ชอบสตันแดกจริงอะ คนไหนนะจ๊ะที่รักคนไหนที่รักที่รัก โอ้ที่รักมึงนะมึงไม่ได้ช่วยกูอะไรกูเลยอุ้ย อยากจะรู้นะใครมันทำเกมนี้ออกมาเนี่ยกลัวไหมกลัวนะฮะ ตอนนี้ก็พรุ่งนี้ก็ต้องไปเที่ยวนะก็อัดไว้ก่อนนะเปิดไม่ออก ใช่เลยใครว่าใครเปิดไม่ออก เปิดไม่ออก เขียนล็อกคำเดียวก็จบอะไรเงี้ยสงสัยเขาคงโอเค ล็อกโอ้ยล็อกโอ้ย โอ้ย กดผิดกดผิดโอเคขึ้นบนดีกว่า เผื่อจะมีอะไรให้นะ ไปไหนตอนนี้อ่ะ มึงนะไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย <laughs> โอ้อยากจะบ้าตายอ่ะโอเคลงมาข้างล่าง ปึ๊บปึ๊บมีไหมเข้าไม่ได้ ไปฮะ ขึ้นปึ๊บปึ๊บล็อกนะฮะเอ้ยล็อกนะฮะ ออกดิออกดิ ทาคิชิเอ้ยหอยขมนายไม่มีอะไรจะบอกไปใช่หรือ โอเค หรือต้องเข้าทางไหนวะ เฮ้ยไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยมึงโอ้ย ล็อกแมปไปเนี่ยกระตุกไปเนี่ยแรม2 จิกอยู่แล้วเนี่ย โอเค โอเคมีไหมไม่มี โอ้ย เมื่อไรจะเปลี่ยนระบบโอเค ออกได้ไหมเนี่ย ทิ้งเพื่อนไว้ <laughs> ทิ้งเพื่อนไว้นี่ไง โอเคอะไรเนี่ย ไปไหนได้บ้างเนี่ยไม่มีเอ้ยชิ้นส่วนของจานเหรอ ชิ้นส่วนของจานเอาไปทำอะไรเปล่าวะ ไม่น่าใช้นะ <laughs> ชิ้นส่วนของจานเหรอดูดิดูดิดูดิ ชิ้นส่วนของจานเพื่อ อะไร เพื่ออะไร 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 นายเอาชิ้นส่วนของจานไป แล้วใครมันจะเอาวะ <laughs> เอ้า เฮ้ยโคนแจอะไรวะ น่าจะห้องข้างล่างเลยฮะผมว่านะ โอเคห้องนี้หรือเปล่า เอ้ย อายาใครมันสร้างตัวละครในหมู่บ้าน อะไรหรอนาย เจออะไรนี่ จะห้องนอน เฮ้ยนะรู้เหรอเลยรู้เหรอ นายเนื้อเราไม่ลอยหรอกนายไอจอนเนื้อเรานนลอยกว่า ล็อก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 ทำไมแฟนใครโทรมาตายแล้ว game over แล้ว ลืม save ด้วยเรื่องของเรื่อง แล้วอะไรเล่า นี่กูว่ากูต้องบอกไหมเนี่ย โอ้ยชิบหาย